พุทธะมาอุนโมภุไธยวิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริทิโยคุทซะมานีมะมะคุทซะสวะโหมวิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริทิโยคุทซะมานีมะมะคุทซะสวะโหม วิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริทิโยคุทตสัมณีมะมะคุทตสสวะหมวิรัตโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริทิโยคุทตสัมณีมะมะพุทตสสวะหม วิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริทิโยคุตตสัมณีมะมะคุตตสัสวะหมวิรัตโยวิรโคนายังวิรหฮงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริทิโยคุตตสัมณีมะมะคุตตสัสวะโหม วิรัตโยวิรโคนัยยังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริทิโยคุทตสัมณีมะมะคุทตสสวะหมวิรัตโยวิรโคนัยยังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริทิโยคุทตสมาณีมะมะคุตตสสวะโหม วิระทยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธะมานีมมะพุทธะสวาโหมวิระทยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธะมานีมมะพุทธะสวาโหม วิระตะโยวิรโคณายังวิระหิงสาวิรธาสีวิรธาสาวิริทิโยคุตตสัมมีมมะคุตตสัสวะโหมวิระตะโยวิรโคณายังวิรหิงสาวิรธาสีวิรธาสาวิริทิโยคุตตสัมมีมะมะพุทตสัสวะโหม วิระติโยวิรโคนายยังวิรหิงสาวิรธาสีวิรธาสาวิริติโยพุทัสสะมานีมมะพุทัสสะสวาหมวิระตโยวิรโคนายยังวิรหิงสาวิรธาสีวิรธาสาวิริติโยพุทัสสะมานีมมะพุทัสสะสวาหุม วิระตโยวิระโคนายยังวิระเหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยคุตัสสะมานีมมะมะคทัะสวะหมวิระตโยวิระโคนายยังวิระเหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยโุทัะมานีมมะมะโคทัสะสวะห่ม วิระสยูวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุตัสสะมานีมมะพุตัสสะสวะโหมวิระสยูวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุตัสสะมานีมมะมุตัสสะสวะโหม วิระสยวิระโคนายังวิระแห่งสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยคุตัสสะมานีมมะคุตัสสะสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระแหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยคุตัสสะมานีมมะคุตัสสะสวะโหม วิระทตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาห่มวิระทตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาห่ม วิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมามะโคตัสสะสวะหูวิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมามะโคตัสสะสวะหู วิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยขุสัสสะมณีมมะขุสัสสะสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยขุสัสสะมณีมมะขุสัสสะสวะโหม วิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยคุตตสัมณีมมะคุตตสสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยคุตตสัมณีมมะคุตตสสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาโหมวิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมามะโคตัสสะสวะห่มวิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมามะโคตัสสะสวะห่ม วิระสยูวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยขุตัสสะมานีมะมะพขุตัสสะสวะโหมวิระสยูวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยขุตัสสะมานีมะมะพขุตัสสะสวะโหม วิระตโยวิระโคนาหยังวิระแห่งสาวิระธาสีวิระทาสาวิระอิทโยพุทัสะมานีมมะมมะโคตัสสะสวะโหมวิระตโยวิระโคนาหยังวิระแห่งสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทโยพุทัะมานีมมะมมะโคตัสสะสวะหม วิระติโยวิระโคนายยังวิรหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุตัสสะมานีมมะมะขุตัสสะสวาหุมวิระติโยวิระโคนายยังวิรหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุตัสสะมานีมมะมะขุตัสสะ วิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโุตัสสะมานีมะมะโุตัสสะสวะห่มวิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโุตัสสะมานีมะมะโุตัสสะสวะห่ม วิระสยวิระโคนายังวิระเงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยขุสัสสะมณีมมะขุสัสสะสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระเงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยขุสัสสะมณีมมะขุสัสสะสวะโหม วิระสยวิระโคนายังวิระแห่งสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยคุตัสสะมานีมมะคุตัสสะสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระแห่งสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยคุตัสสะมานีมมะคุตัสสะสวะโหม วิระเตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาห่มวิระเตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาห่ม วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมะมะโคตัสสะสวะห่มวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมะมะโคตัสสะสวะห่ม วิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยคุตัสะมณีมมะคุตัสะสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยคุตัสะมณีมมะคุตัสะสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสะมานีมมะมะโคทัสสะสวะโหมวิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสะมานีมมะมะโคทัสสะสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่มวิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่ม วิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่มวิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่ม วิระสยูวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยขุตัสสะมานีมะมะพขุตัสสะสวะโหมวิระสยูวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยขุตัสสะมานีมะมะพขุตัสสะสวะโหม วิระตโยวิระโคนาหยังวิระแห่งสาวิระธาสีวิระทาสาวิระอิิโยพุทัสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะโหมวิระตโยวิระโคนาหยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิิโยพุทัะมานีมมะมมะโคตัสะสวะหม วิระตโยวิรโคณายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริติโยพุตตสัมมีมะมะพุทตสัสวะโหมวิระตโยวิรโคณายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริติโยพุทตสัมมีมะมะพุทตสัสวะโหม วิระตโยวิระโคนาหยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโุตัสสะมานีมะมะโุตัสสะสวะห่มวิระตโยวิระโคนาหยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโุตัสสะมานีมะมะโุตัสสะสวะห่ม วิระสยยวิระโคนายางวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุทธะมานีมมะพุทธะสวะโหมวิระสยยวิระโคนายางวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุทธะมานีมมะพุทธะสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุทัสสะมานีมมะพุทัสสะสวะโหมวิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยพุทัสสะมานีมมะพุทัสสะสวะโหม วิระเตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาห่มวิระเตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาห่ม วิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาหุมวิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาหุม วิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยขุสัสสะมณีมมะขุสัสสะสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยขุสัสสะมณีมมะขุธัสสะสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสะมานีมมะมะโคทัสสะสวะโหมวิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสะมานีมมะมะโคทัสสะสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาโหมวิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่มวิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่ม วิระสยูวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยขุตัสสะมานีมะมะขุตัสสะสวะหมวิระสยูวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยขุตัสสะมานีมะมะขุตัสสะสวะ วิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมะคตัสสะสวะโหมวิระตโยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิตโยโคตัสสะมานีมมะมุะโคตัสสะสวะโหม วิระติโยวิรโคนายยังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุตัสสะมานีมมะมมะกุตัสสะสวาหมวิระติโยวิรโคนายยังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุตัสสะมานีมมะมมะกุตัสสะ วิระตโยวิระโคนาหยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่มวิระตโยวิระโคนาหยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่ม วิระโยวิระโคนายังวิระเงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิตโยพุทัสสัมณีมมะพุสัสสสวะโหมวิระโยวิระโคนายังวิระเงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิตโยพุทัสสัมณีมมะพุสัสสัสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิติโยพุตัสสะมานีมมะคุตัสสะสวะโหมวิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยพุตัสสะมานีมมะพุทัสสะสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทัสสะมานีมมะมะขุทัสสะสวาห่มวิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทัสสะมานีมมะมะขุทัสสะสวาห่ม วิระตโยวิระโคนายังวิระเหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาหุมวิระตโยวิระโคนายังวิระเหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวาหุม วิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยขุสัตสะมณีมะมะขุสัสสะสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยขุสัตสะมณีมะมะขุสัสสะสวะโหม วิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยคุตสะมานีมมะมุขุัสสะสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยคุตัสะมานีมมะมุขุัสสะสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่มวิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่ม วิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่มวิระตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยโคตัสสะมานีมมะมะโคตัสสะสวะห่ม วิระสยวิระโคนายังวิระเหงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยขุทัสสะมานีมมะมุขุัสสะสวะโหมวิระสยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยขุทัสสะมานีมมะมุขุตัสสะสวะโหม วิระตโยวิระโคนายังวิระเห่งสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิิโยโคตัสสะมานีมมะโคตัสสะสวะโหมวิระตโยวิระโคนายังวิระแห่งสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิิโยโคตัสสะมานีมมะพุทัสสะสวะโหม